ไม่ดำเลย ไม่ดำเลย
ไอ้ดำไม่กินหญ้ากินฟางทีนี้
ไม่ดำเดี๋ยวลุงดอนไป
อืมบุกได้แต่ไม่ได้ประกวด
ป้าตัวหัวสุดๆครับฮะก้อยนี่เสมอกันสองข้างเลย
กำนันเยอะกำนันเยอะปล่อยหูลง
ดูหูมันจะดูหูถ้าไปถ้าไปเจองูที่ไหนก็
พ่อล่อข้างหลัง
น้อยกว่านี้ไม่ต้องซื้อนะไม่ต้องซื้อ
อ่าอย่างนั้นเลยเหรอ
นี่เป็นแม่แบบอะ
ล่อข้างหลัง หลังกล้องไม่ต้องออกเสียงนะ
ต้องเอาเก้าอี้ด้วยมั้ย
ไม่ต้อง
หาเก้าอี้
ไม่ต้อง
ธงแดงมาอันนะธงใหญ่ๆปัดหน่อยปัดธง
เวลางานค่ายแกไม่ไปทอดจะมาไว้โบราณ
ได้ไหมครับ
ก็ก็ไปขายไปแล้วไม่เอาแล้วแล้วจะไปเอายังไงกันได้
สิบหกสิบสามเดือนหรือหกเดือน
โอเค โอเคครับเอ่อโอเคครับพี่นายครับ เข้าข้อได้เลย
เชื่อหรอเท่าไหร่ครับเนี่ยถามเลยครับ
พันเดียว
จองวันนี้
มันน่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันได้ไม่มีปัญหา
ดำหมดเลย
พี่ไปพูดดังนิดดอนได้ยินแหละไปไปคุยที่เองคนเดียวนี่ทางนี้คิดยังไง
สุดๆครับพี่น้องครับนะเรื่องใบตอนนี้ลูกมาริโอที่ตอนนี้ใบสุดๆแล้วครับ เพราะว่าก้อยเขาเกี่ยวสองข้างเสมอกันนะครับก้อยสองข้างเสมอกัน
ที่หนูจับนิดหน่อย
นะเจรินครับผมผมดูผมว่าแต่ตาเจรินก็ไม่ผิดหรอกถ้าผมดูมาอย่างนี้แล้วนะผมเล่าให้เจรินฟังว่าผมดูขนาดนี้แล้วเออเจรินดูก็ไม่ผิดมันสไตล์เดียวกับเรา
โอ้ตรงตรงนี้ไหมสุดยอดอะ
นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ถ้าขาหลังไปหน่อยสวยเลย
เออไม่ต้องไม่ต้องขาไม่ต้อง มันมันท่านี้หน่อยดี
ยังไม่เคย
อืมถ้าขาหลังไปหน่อยสุดยอดจริงๆขาหลังนิดนึงอะขาหลังนิดนึง
ขาหลังนิดนึง ขาหลังขวานิดนึง
หลังจัด
อ่ะเอาละเอาละหน่อยไปยืนทางโน้นหน่อยไปยืนทางโน้น
เอาเท้าเตะขาหน้าซ้ายมานี่
หน้าซ้ายตาขาซ้ายเออ
เอาปล่อย
โอเค
หันหน้ามาที่นี่
หน้ามา
พักเครียด
ครับพี่น้องครับนะเบื้องหลังการถ่ายรูปครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ก็จะได้พายงาม
หันอีกนิดหันอีกนิดนึงเชือกเชือกบังหู
ๆเชือกบาง
อย่างนี้เออ
ด้านด้านหน้าหัน
ทางด้านด้านหน้ามาทางนี้หน่อยนิดเดียวเอาละ
อย่างนี้นะอย่างนี้ดีกลางๆเนี่ย
หันหน้านิดนึงครับ
ผมเคยไปไปทำหนังสือต้องไปเต้นแรงเต้นกาทุกทุกตัวต้องทำให้วัวเขาสวย
อ่า
แล้วก็ถ่ายรูปมาลงรูปรูปนะ
บางตัวครึ่งวัน
ได้แล้ว
อ่ะ
เสร็จผมละ
ใครถามโคนก็เปลี่ยนไปเลย
อยู่อ่างทองแล้วอยู่อ่างทอง
กระถานี่จะไปชนะ
ได้รูปนี้เอาตรง
โอเคครับได้ได้
ไปชนะนะ
โอเคพี่น้องครับนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนะมื้อนี้นะผมต้องไปเทกันกับพาพี่พ่อน้องมาอยู่
ไม่ชังได้ไงอ่างทองไม่ได้ชนะก็ไม่ได้หรอก
นี่นะครับนะฮะอยู่สิงห์บุรีนะครับสุดยอดครับตัวนี้ครับ
มันไม่ได้ มันจะเราจะมาเลือกที
สวัสดีครับ
ไม่ได้มันต้องเออให้มัน